เห็นไหมนี่แหละค่ะคือเด็กไม่ดีเห็นไหมนี่แหละค่ะมันเป็นการประจานลูกเป็นการประจานลูกตัวเองเห็นลูกมีตรงนั้นเอ่อเอ่อมีอารมณ์ทาง แล้วคุณมาหัวเราะเนี่ยแอนรับไม่ได้จริงๆรับไม่ได้จริงๆ
แม่น้องมาแต๋วเคลื่อนไหว ทำตัวเองให้ดีก่อน ก่อนที่จะมาติมาสอนคนอื่น อยากเป็นคุณแม่ดีเด่น ก็ลองมามีลูกเป็นออทิสติกก่อน ค่อยมาชี้นำคนอื่น
ในคลิปของคุณแม่ที่มีน้องเป็นเด็กพิเศษนะคะ เห็นมาเป็นปีแล้ว แล้วก็เคยเข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปพูดหลายครั้งแล้วว่าให้ให้แบบให้เลิกเถอะ เลิกแบบเอาน้องมาลงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะแบบเหมือน เขาจะมั่นใจในตัวเขามากเลยว่าเขาเขาทุกครั้งที่เขาเอาปฏิกิริยาของลูกตัวเองที่มีอารมณ์รุนแรงหรือว่ามีอาการแบบเอ่อ ตีอกชกหัวตัวเองเนี่ยคืออยากจะเป็นวิทยาวิทยาทานสอนคนอื่นว่าลูกตัวเองเป็นลูกเป็นแบบนี้แล้วเราควรที่จะจัดการกับลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดมันเป็นแค่คลิปสองคลิปแอนว่าโอเคแต่นี่มันเป็นปีๆแล้วค่ะ ตั้งแฟนคลับหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เอ็นดูน้อง แอนว่าลองมุมมองใหม่เลิกเลิกลงในเลิกลงในสิ่งที่ลูกเป็นได้แล้วนะคะแล้วก็เนี่ยทุกครั้งเลยเอ่อลูกแอบดูทีวีก็จะมาเนี่ยกรี๊ดโวยวายแล้วก็จะต้องถ่ายหน้าลูกตลอดเวลา ถ้าเขาเป็นเด็กปกติเขาจะบอกว่าแม่เลิกถ่ายได้แล้ว แต่นี่คือนี่ขนาดแบบเราขอถ่ายเด็กถ่ายลูกเราเนี่ยเราต้องขออนุญาตลูกเราลงทุกครั้งแหละเพราะเด็กเขาโตแล้วแต่นี่น้องเป็นเด็กพิเศษยิ่งต้องให้ความสำคัญยิ่งให้มากขึ้นค่ะไม่ใช่ว่าเขาเป็นเด็กพิเศษแล้วก็ไปถ่ายเขาเอาถ่ายเขาเอาแล้วก็ลงเหมือนที่จะสอนแม่คนอื่นซึ่งมองแล้วมาเป็นปีอ่ะไม่สามารถจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้เราไม่เรียกว่าสอนนะคะถ้าเกิดว่าคุณสามารถจัดการกับลูกคุณได้หรือว่าคุณเอามาลงแล้วน้องดีขึ้นอย่างเงี้ยเออนั่นเขาเรียกว่าสอนแต่นี่เป็นปีแล้วและสิ่งสิ่งที่สำคัญก็คือคุณบอกว่าลูกคุณมาแอบดูทีวีเลยมีอาการอย่างนั้นจริงๆแล้วคุณสามารถ กำจัดไอ้ตัวนี้ได้เลยนะคะคือวิธีการแก้ปัญหาก็คือการไม่มีทีวีอยู่ตรงนั้นเลยถ้าคุณไม่มีเวลาที่จะดูซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณไม่มีเวลาดูลูกเพราะคุณถ่ายน้องเขาตลอดเวลาขนาดนั้น แล้วคุณเอาเวลาเอาเคไปอยู่หลังบ้านไปทำกับข้าวน้องเลยแอบดูทีวีเป็นไปได้ไหมว่าตรงนั้นจะไม่มีทีวีเนี่ยเราเรากำจัดปัญหาที่ต้นตอค่ะไม่ใช่ว่าพอน้องเป็นแล้วก็มาแบบถ่ายคลิปลงแล้วก็บอกว่าเห็นไหมนี่แหละค่ะคือเด็กไม่ดีเห็นไหมนี่แหละค่ะมันเป็นการประจานลูกตัวเอง แล้วล่าสุดที่ มันเป็นประเด็น นี่ก็มีลูกผู้ชายรู้ไหมว่าเลิกจุ๊บเลิกเลิกจูบปากลูกเนี่ยต่อตั้งแต่ลูกหกเจ็ดขวบแล้วนะคะ เพราะว่า มันไม่สมควรแล้วคืออ่าการที่แบบไม่ใส่เสื้อแบบหรือใส่แบบล่อแหลมอะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะ แล้วก็พอเห็นลูกมีตรงนั้นเอ่อเอ่อมีอารมณ์ ขึ้นมาแล้วคุณมาหัวเราะเนี่ยแอนรับไม่ได้จริงๆบอกเลยว่าไม่ได้ค่ะ แล้วอย่าอย่าบอกว่าอย่าแก้ตัวเลิกแก้ตัวเถอะ แล้วเห็นมาหลายคลิปแล้วแล้วคุณก็มั่นใจมากเลย คือทัวร์จะมาลงที่แอนก็ได้นะคะแอนไม่ว่านะเพราะแอนก็มีลูกชายเหมือนกันและแอนก็มองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงถ้ายิ่งเป็นเด็กพิเศษคุณยิ่งไม่ต้องเอาเขามาลง แล้วคุณบอกว่ามาลงเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนอื่นพักสอนก่อนค่ะเพราะสิ่งที่คุณสอนมันไม่ได้ทำให้ลูกคุณดีขึ้น